สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่น้องเข้าป่าล่อเห็ดคือเก่าครับ หมายป่าก็ป่าพระหนองเมฆครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญญฤทธิ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาถึงบ่าวไทยกับสาวเปียก็เจอเห็ดปวกไก่น้อยแล้วครับทุกคนหมู่ใหญ่เติบน่าจะได้คลิปอยู่ได้แกงหน่อยนึงเลยครับทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนพูดผิดครับน่าจะได้แกงหลายเติบแบบแกงหม้อใหญ่เลยแหละเพราะว่าหมู่ใหญ่มากมีแต่ดอกสวยๆเลยฝนไม่ตกด้วยครับดอกก็เลยแข็ง ก็น่าจะได้คลิปอยู่ครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดปวกไก่น้อยงามๆครับ เบิ่งแน่ครับทุกคน ปวกไก่น้อย เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ครับหมู่แบบใหญ่เลย เอาสาวเปียเก็บตรงไหนก่อน
ไหนเอาตรงบ่าวไทย
เอา อุ้ยงามแห้งทุกคน
ดอกพอดีแกงเลยเนาะ แข็งขนาดได้กำลังบาน
ข้างหน้าก่อน
ทีละหมูนี่
ไอ้มดตัวเล็กๆนี่ทุกคนมดแดงๆนี่ มดวิ่งไวๆนี่ หลายหลาย ดีไม่ได้มดกัด จะเป็นมดกัดนี่บอกโอ้ยไม่ได้เก็บ
<laughs> เก็บไม่ได้แล้วถ้าเป็นมดลิ้นเนี่ย เอาฝั่งนู้น
ถ้าเป็นมดลิ้นนี่แล้วเลยทุกคนไม่ได้เก็บ
ตอนแรกสาวเปียเห็นเห็นแค่หมูหย่อมเดียวเนาะ สาวเปียเลยว่าอู้คือน้อยคือออกน้อยแท้พอหันกลับมาฝั่งนี้เป็นขาวๆเลยค่ะ เอาไปทำแกงทำหมกก็ได้นะเนี่ย คิดว่าขายาวขนาด อืมดอกเนี่ย ดอกตูมเพิ่นเลยเนี่ย อืมขายาวขนาดโอ้ ดึงเอาดึงเอาเลย
ได้หมกได้แกงเลยเนาะ
ได้หมกเลยนะได้แกงใหญ่เติบแล้ว
หมู่เดียวเด้อทุกคนนี่หมู่เดียวกัน
อืม มีแต่ขาอ้วนๆขาใหญ่ๆมีแต่ดอกขายาวๆ เราไปเอาตรงนี้ก่อน เป็นพันดอกอยู่ดอกเนาะ <laughs> ถึงอยู่บ่บ่ไทยว่า
ถึงเนื้อเป็นพันดอก ได้แกงเด้อทุกคน
อยู่ข้างหลังสาวเปียยังเหลืออยู่เด้อ
ดอกขาวๆ ทำได้หลายเมนูเลยเด้อครับ เอาไปผัดก็ได้เด้อ
ผัดก็อร่อยค่ะ ผัดกะเพราเนาะ
ผัดกะเพราผัดน้ำมันหอยก็ได้ เอาไปแกงกินเหมือนแกงเห็ดก็ได้ บ่าวไทยลองเอาไปกินแล้วแซ่บ
แกงใส่ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ เอาไปทำห่อหมกก็ได้ค่ะ
ไปแกงเหมือนเนี่ยนะทุกคน แกงเหมือนเห็ดปวกนี่แซ่บ
ก็เหมือน ก็เหมือนเห็ดเข็มทองเนาะบ่าวไทย
กรึบกรึบคือกัน
แต่ว่าแซ่บเด้อ เขาก็จะมีกลิ่นของเขาค่ะ กลิ่นหอมๆ เวลาแกงเวลาผัด
อันนี้บ่าวไทยก็จะไปลงอีกคลิปหนึ่งเลย ลงเป็นคลิปเห็ดปวกไก่น้อยอีกคลิปหนึ่งเลย
โอ้ยขา
เอาไม้ข้างหน้านี้ออกหน่อย
อืม งามขนาดเนาะ
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมานเห็ดปวกไก่น้อยของบ่าวไทยกับสาวเปียครับ ได้แกงใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง เห็ดหมู่เดียวเด้อครับ มีแต่ดอกสวยๆแล้วครับผม ดอกกำลังบาน มีแต่ดอกแข็งๆ ขาแข็งๆ ถือว่าขาอ้วนเด้อพี่น้องสำหรับเห็ดปวกไก่น้อยนี่ งามขนาด เอาไปทำได้หลายเมนูเลยครับทุกคน เห็ดแสนอร่อยที่พ่อแม่พี่น้องหลายคนอาจจะไม่รู้จัก อาจจะเคยเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า ที่บ่าวไทยกับสาวเปียเอาไปทำก็จะเคยเอาไปผัดครับทุกคน ผัดเหมือนผัดกะเพราแล้วก็เอาไปซุป เอาไปหมก เอาไปแกงเหมือนแกงเห็ด แกงเห็ดปวกอย่างนะครับทุกคน เวลากินก็จะรสชาติอารมณ์เหมือนแบบ เห็ดปวกครับ กรึบๆ อร่อยดี บ่าวไทยชอบมาก ดีวันนี้มาพอหมู่หนึ่งครับทุกคนได้แกงเห็ดปวกแล้ววันนี้ มีจะดอกงามๆเลยครับ ก็ถือว่ามาครับทุกคน เห็ดก็อืดครับช่วงนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องมานะครับ ปกติช่วงเวลานี้ตอนปีที่แล้วบ่าวไทยกับสาวเปียนี่เก็บเห็ดบดขอนจนว่าแล้วครับ ปีนี้ยังไม่ทันได้เก็บพ่อดอกอยู่ครับจะออกยังไงครับเห็ดปีนี้ ออกก็ออกไม่สุดซากระเห็ดครับออกพอกระเทินครับเห็ดปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดปวกเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดผึ้งเห็ดละโงกเห็ดอะไรก็ช่างครับทุกคนปีนี้ออกพอกระเทิน ไม่ได้ออกหลายปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่บอกโอ้ยเห็ดก่อแดงบอกทกสาวเปียเก็บหมู่เดียวเป็นร้อยดอกได้เป็นโลหนุนหมายขนาดครับปีที่แล้ว รอลุ้นปีหน้าครับทุกคนว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้ว ช่วงนี้ก็ พ่อแม่พี่น้องหลายคนก็ คงเริ่มทำข้าวทำมันกันแล้วครับ เพราะว่าแถวบ้านบ่าวไทยกับสาวเปียก็ เริ่มทำข้าวทำมันกันหลายคนแล้วครับทุกคน เห็ดก็เริ่มอืดเริ่มหมดแล้วครับ อีกหน่อยบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะได้ไปหาเลาะขุดแมลงแมงจีโป่แมงจีนูน หาขุดปู หาปลาหาเขียดให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันที่ครับ ก็เอาละครับทุกคนยอดได้ยอดหมาวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ มีเห็ดปวกไก่น้อยล้วนๆครับดอกงามๆเอาละครับทุกคนคลิปผมนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาวันนี้ก็พิกัดป่าบ้านหนองเมฆครับตำบลในขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ